สวัสดีครับ มาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับผม ช่วงท้ายๆปีมาเนี่ยไม่ค่อยได้ทำคลิปสักเท่าไหร่นะครับผมก็เอาใหม่นะปีนี้เป็นปีแรกคลิปแรกนะครับ ก็มาดูนะแล้วก็จะเริ่มทำคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ วันนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่พี่เอฟปล่อยออกมานะในช่วงปีใหม่นะครับ ก็มาทำภารกิจตอนเช้านะครับ ในการ ให้ อาหารสัตว์ในฟาร์มนะครับ ตอนนี้ก็คือจะปล่อยรุ่นเล็กกินก่อนนะครับ รุ่นใหญ่ยังอยู่ในร้าวอยู่เนาะ รุ่นเล็กก็จะเป็นชุดใหม่ๆที่ดันขึ้นมานะครับ ก็จะมีตัวผู้ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวเมียจะมีอยู่ประมาณ 4-5 ตัวนะครับ ตัวผู้ก็จะประมาณ 10 กว่าตัวนะครับ ก็จะเป็นรุ่น 3 เดือน 4 เดือนละ3 เดือนจะเข้า 4 เดือนนะครับ แล้วรุ่น 4 เดือนก็มีนะแล้วก็รุ่น 5 เดือน ก็มีนะครับปนปนกันอยู่นะ ก็จะให้ รุ่นเล็กๆเนี่ยเขากินข้าวกันให้อิ่มก่อนนี่ก็การให้กินข้าวโพดนะครับ ตอนเช้าเนาะเราฝึกมาจนเขากินข้าวโพดได้แล้วแล้วเราก็ปล่อยนะชุดเล็กที่พี่เอฟทำคลิปแหละครับ เราฝึกให้เขากินข้าวโพดจนเก่งแล้วแล้วก็พยายามฝึกให้เขาออกหากินข้างนอกนะครับ แล้วก็เก็บเข้านอน ตอนนี้ก็คือปล่อยธรรมชาติแล้วครับ คือ แค่โรยข้าวโพดให้เขากินแล้วก็เขาก็หาที่นอนเองนะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มดูแลสบายขึ้น เวลาก็มีเยอะขึ้นนะครับแต่ชุดนี้ก็กินอาหารค่อนข้างเก่งเหมือนกัน เฉพาะเช้าเดียวเนี่ยรุ่นนี้ก็ประมาณข้าวโพดก็ประมาณ 2 กิโลแล้วครับ นี่เขาเห็นกระถางข้าวเขารู้ครับเขาวิ่งมาแล้ว อันนี้เป็นกระถางข้าวสุกนะครับเราก็จะมีให้กิน2อย่างเนาะกินข้าวโพดกับข้าวสวยนะครับ ข้าวสุกที่เราหุงไว้นี่แหละ คือเป็นข้าวหุงใหม่นะไม่ใช่เศษข้าวดู เนี่ยเห็นก็จะเริ่มโดดกันแล้วเราก็จะให้เขากินข้าวโพดเสร็จแล้วเราก็จะ ให้เขากินข้าวสวยเพราะว่า รุ่นใหญ่ที่ปล่อยมาเนี่ยก็จะเหลือไก่ตะกอเนี่ยประมาณ3 หรือ 4 ตัวเนี่ยพี่จำไม่ได้เนาะนอกนั้นก็จะเป็นตัวเมียนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะให้กินข้าวสวยแล้วเดี๋ยวพวกตัวผู้เราก็จะจับให้กินข้าวโพดแล้วก็ข้าวเปลือกต่อไปนะครับ เราก็จะให้รุ่นเล็กกินให้อิ่มก่อนนะครับ แล้วก็จะถึงจะปล่อยชุดใหญ่ออกมาเพราะว่าถ้าเกิดกินพร้อมกันเนี่ย รุ่นเล็กประมาณ3 เดือน4 เดือนเนี่ยกินไม่ทันแน่นอนครับ ไก่ตะกอก็จะเหลืออยู่ ตัวผู้ก็1 2 3ตัว4ตัว แล้ว4ตัวแล้วก็ นอกนั้นก็จะเป็นไก่สาวที่กำลังไข่นะครับไข่ชุดแรกก็จะเป็นการไข่ทิ้งเนาะ ก็เสร็จภารกิจตอนเช้านะครับในการให้ข้าวเนาะที่เหลือก็จะเป็นการเก็บกวาดนะครับแล้วก็ดูแลความเรียบร้อยเล็กๆน้อยๆก็เสร็จแล้วเพราะว่าช่วงนี้ไก่เริ่มโตแล้วก็ไม่มีอะไรมากก็จะมีไก่ที่ต้องอนุบาลอยู่ชุดบนนะครับ ก็อยู่ชุดเดียว นะมีประมาณ5ตัวนะมันเป็นแม่ต่างชาตินะครับแล้วก็มีแม่ต่างชาติกำลังไข่อีก เฉพาะที่อยู่ในล็อกผสมนะครับกำลังไข่อีก2แม่นะครับแล้วก็ ล็อกกว้าง ล็อกพ่อพันธุ์ที่เราปล่อยไว้เนี่ยขึ้นฟักหมดแล้วนะครับ มี4แม่ขึ้นฟักไปแล้ว3นะอีกแม่หนึ่งเราเลยต้องแยกเข้าไปอยู่ในล็อกเพราะว่า จะไข่ซ้อนรังกันแล้วเดี๋ยวเราจะ คือรู้พ่อแต่ถ้าเกิดแม่ไก่ไข่ซ้อนรังกันเนี่ยเราจะแยกได้แค่ไข่ เราก็จะไม่รู้ว่าจะเป็นแม่ไหนแต่เราก็จะรู้แค่ว่าพ่อไหนแค่นั้นเองครับ โอเคครับคลิปนี้เราก็จะ ลากันด้วยภาพนี้ไปเลยนะครับผมก็ไก่กำลังเริ่มกินข้าวแล้วเดี๋ยวเขาจะเริ่มวิ่งไก่หนุ่มเขาจะเริ่มวิ่งไล่ทับไก่สาวแล้วครับเดี๋ยวก็จะเกิดการวุ่นวายภายในฝูงภายในฟาร์มเนาะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ไปละอ๋ออย่าลืมนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับคลิปนี้คลิปแรกนะครับปีนี้ขอให้เจอแต่ความ สะดวกสบายนะครับผมแล้วก็ทำอะไรก็สมดังที่ใจเราหวังไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย